ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาปฏิบัติภารกิจขอผู้หญิงแต่งงานของบักเคเขา ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะต่อ
วันนี้วันที่สิบสองมิถุนา
สิบสอง มิถุนาเลิกงามยามดี บักเคกลับมาจากออสเตรเลีย ก็จะขอเมียแต่งซะแล้ว วันนี้เขาก็จะเตรียมพร้อมด้วยการใส่ชุดหมีเนี่ย หัวโตๆเนี่ย ก็ลองดูใหญ่มาก อ่ะ ลองสวมเลยสิ ใหญ่จริงๆ ร้อนด้วยนะ ตอนนี้เป็นช่วงดำเนินดำเนินการเตรียมงาน เราก็จะเริ่มเตรียมกันเบาๆก่อนว่า จะ มีการเตรียมอะไรบ้าง ใส่ชุดเกราะยังไงอะไรยังไง
เราเตรียมงานนี้มาเป็นเวลานานมาก
นานมากแต่ที่สำคัญที่พวกผมสนใจก็คือ
มาก
หลังจากเสร็จงานเคจะพาไปเลี้ยงไหน
โดยวันนี้
<laughs> อันนั้นน่าสนใจมาก
วันนี้เรา
นะฮะ